สวัสดีค่ะพี่น้องป้าเดือนมารีวิวแบงค์หนึ่งบาทให้เบิ่งอันนี้แบงค์อันนี้ยังบ่ทันใช้งานเด้อพี่น้องแบงค์ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เก็บไว้อย่างดี นี่ยังบ่ผ่านการใช้งานเด้อพี่น้อง แต่พระที่นั่งอนันตสมาคม ข้างหลังก็เป็นพี่นางที่พระที่นั่งอนันตสมาคมเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แบงค์ที่ผ่านการใช้งานแล้วเด้อพี่น้องป้าเดือนสิเอามารีวิวให้เบิ่งเปรียบเทียบกับแบงค์บ่ทันผ่านการใช้งาน แต่ว่าอันนี้ก็เก็บไว้ดีอยู่ดอก เพียงแต่ว่าเก่าอันหนึ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็พระที่นั่งอนันตสมาคมคือกัน แบงค์หนึ่งบาท ทางนี้ก็มีเลขไทยเลขอาราบิกเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งบาท มีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ตรงตรงช่องเห็นบ่พี่น้อง อันนี้ก็มีคือกันอันนี้ก็มีคือกัน แต่ว่าเก่าก็เห็นพอลางๆนั่นล่ะพี่น้องก็เห็นอยู่ แต่ว่าเก่าก็บ่เห็นบ่เห็นชัดคือใบใหม่ปานใดเนาะ เพราะว่าเก่าก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่ว่าเห็นนั่นแบบแบงก์เก่าสิบ่เห็นคักคือแบงก์ใหม่แบงก์ใหม่สิเห็นคักเบิ่งเด้อแบงก์ใหม่เห็นคักแบงก์ใหม่สิเห็นคักจั่งซี้แต่แบงก์เก่าก็เห็นอยู่ดอก แต่ว่าเห็นบ่บ่ชัดเจนปานใดเพราะเขาเก่าเนาะพี่น้องเพราะเขาเก่าแบงก์เก่าแบงก์ใหม่สิต่างกันจั่งซี้อันนี้แบงก์ใหม่ก็สิเราก็สิเห็นง่ายแบงก์ใหม่เราสามารถเห็นได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกให้ลูกหลานเราเบิ่งไปข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะป้าเดือนก็บ่ซื้อบ่ขายดอก นี่ป้าเดือนก็เก็บไว้แต่โดนโดนพู้นพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้องฝากกดติดตามให้ป้าเดือนเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปว่าป้าเดือนสิเอาอั่นอันใดมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งป้าเดือนก็รีวิวแบงก์ตามที่ป้าเดือนสะสมได้แหล้วพี่น้อง เพราะว่าป้าเดือนก็มักสะสมของเก่าเป็นเงินเป็นธนบัตรจั่งซี้ล่ะให้พี่น้องเราเบิ่งบางอันก็ไปแลกมาตามกำลังทรัพย์เจ้าของมีเนาะพี่น้องเนาะ บางอันก็บ่ได้แลกบางอันเราก็ได้มาจากเงินทอนก็เก็บไว้คือจั่งซี้ล่ะ เก็บไว้ สมัยแต่ก่อนนี่ป้าเดือนเป็นเด็กน้อยป้าเดือนก็ได้ใช้อยู่แบงก์บาทนี่พี่น้องป้าเดือนอยู่ ป. หนึ่งป้าเดือนยังจำได้อยู่ป้าเดือนได้ใช้แบงก์บาท อยู่ ป. หนึ่ง ป้าเดือนได้ใช้แบงก์บาทอยู่ ตอนป้าเดือนอยู่ ป. หนึ่ง คัน อัน คันผู้ใดรุ่นป้าเดือนก็สิ อั่น ได้ใช้แบงก์บาทอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ใช้แบงก์บาทอยู่ เพราะว่าป้าเดือนยังเกิดทันอยู่ เกิดทันได้ใช้อยู่ตอนอยู่ ป. หนึ่งพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเอาเก็บมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเด้อพี่น้อง เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่งไปข้างหน้า บ่ได้ซื้อได้ขายดอกพี่น้อง อันนี้ก็ยังแบงก์ใหม่ยังบ่ทันได้ผ่านการใช้งานอยู่ แต่ว่าอันนี้แบงก์เก่าแล้วล่ะพี่น้อง แบงก์เก่าแล้ว แบงก์เก่าเก็บไว้ ไปข้างหน้า เราสิได้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่งเก็บไว้ คุณค่าทางจิตใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ทุกการติดตาม อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัย กราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนให้พอเป็นกำลังแรงใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือนสี่สิบเก้าแหน่เด้อ ยังบ่ทันผ่านอยู่เฮ็ดอยู่สามช่องพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยเอาชื่อเต็มเต็ม อั่น อีกช่องหนึ่ง อั่น Duangduean Phromsamut เพราะว่าคนชื่อดวงเดือนหลายป้าเดือนก็เลยใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงลงเลยเป็นเฮ็ดช่องเป็นช่องของป้าเดือนเองเนาะพี่น้องเนาะ อัน อันที่ป้าดวงสองก็เฮ็ดมาจาก อั่น คำนำหน้าคำว่าดวงเดือนนั่นล่ะ ก็เลยใช้คำว่าป้าดวงสอง อีกอันหนึ่ง อั่น คำว่าดวงเดือนสี่สิบเก้า อั่น บ่แม่นอายุเดะ สี่คันหามสามก้อนเส้า เป็นเลขมงคล ก้าวหน้าก้าวหลังเนาะพี่น้อง ก้าวไปทางหน้าก็เจริญ ก้าวไปทางหลังก็เจริญ ก็เลยเอามาตั้งเป็นนั่น ช่องดวงเดือนสี่สิบเก้าพี่น้อง ก็เลยเอามาอธิบายพี่น้องเราฟัง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญโชคดีมีชัยตลอดไปสุขภาพแข็งแรงสุคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้องเอ้ย Thank you you so much for watching นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุคนเด้อ เพราะว่าป้าเดือนนั้นเฮ็ดคลิปยามมื้อคืน ยามมื้อวันป้าเดือนบ่ค่อยมีเวลาปานใด เพราะว่าป้าเดือนเป็นนั่นแม่บ้านอยู่ในบ้านเจ้านายเนาะพี่น้องกินนอนอยู่ในนี้ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สุคนเด้อ สวัสดีค่ะ